ที่ปีที่แล้ว
มาเลยวันนี้วันที่หนึ่งต้องทำอะไรให้สุขภาพเป็นที่หนึ่ง
ดีกว่าเนาะ
ไปวิวีวิ่งวิ่งวิ่งไปเอาเห็ดมาแล้วค่ะ ไปเก็บเห็ดมาแล้ว เก็บมาจากไหนวิวีแต่ต้องเป็นเห็ดที่มีป้ายคำว่า
คุยไปเดี๋ยวมันสิรุดเบาๆหรอกเบาๆดีแล้ว
บี โอ นะคะ บี โอ หมายถึงว่าไร้สาร ปลูก ฝรั่งเขาก็ปลูกธรรมชาติกับฟักทอง อุ้ยไม่ใช่มะอึ
ด้วย
สุเกตตี้ วิจะมาแกงใส่
น้อยสวัสดีจ้าแม่น้อยขาสวัสดีปีใหม่นะคะ
ใส่นี่ ใส่ฟักทองสุเกตตี้อ่อนๆนะคะ แกงนุ่มๆ แถมวันนี้
ปังๆนะคะ
ใครรักปลาทานปลา ใครจะรวย เพราะว่าเป็นเมนู
สวัสดี
วิวิไปเอาปลาใหญ่ๆมาเลยยา
เล่าเลย
วยาวยาว ชื่อปลา
เหมาะแม่
โวฟ
แกแหละแม่น้อยแกเป็นแฟนกันกับเชฟยันมาแล้วนะคะ
โวฟ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน
แล้วไม่ต้องไปคุยคุยแล้วเดี๋ยวมันหลุด
Wolf Bar Fish นั่นแหละเป็นปลาเหมือนกับเหมือนเป็นปลาฉลามบก <laughs> พูดเองนะนี่นะวิวิจะทำวันนี้เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆให้กับตัวเอง สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ปลานี้ยาวมากใหญ่มาก เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ
หลุดนะคะแล้วก็
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็จะไปแกงอ่อมแกงเห็ด
เออพี่ได้
แกงเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากับวีวีเลย บ้านนี้มีแต่ทำอาหาร
คนร้อยเอ็ด
ความสุขของเราเราสั่งได้ ความสุข เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะ
ค่ะ
วิวิวิ่งไปเอาปลาตัวใหญ่มาฉลองฉลองวันที่หนึ่ง
น้อยอ่ะแกเป็นแฟน
ทำอะไรต้องเป็นหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาเลยน้องมีย่าเพื่อนๆทุกคนเสียงแจ๋วแจ๋วอะไร
เออฝรั่ง ได้พี่คิว
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรปลาใหญ่ใหญ่ปลายาวยาวปลายาวยาวไปเลยไป ย่างวิจะย่างให้ดูนะคะ ไปดูเลย